You led me astray. We were with an atlas and a mattress and a compass. You led me astray. We were with an atlas and a mattress and a compass. I burned my bridges. We were with those safety matches, 'cause now she's heading west.
สวยแล้ว
เรื่องนี้ดูทีไรอ่ะน้ำตาไหลทุกทีเลยอ่ะ
ใช่ ดูทีไรซึ้งทุกทีเลย
ใช่เพราะว่าในเรื่องนี้ มันเป็นหนังรักโรแมนติกที่กินใจคนดูมากเลยใช่ไหมแพร
เปล่า
ทำไมอ่ะ
ติ๊กหล่อมาก
นั่นนึกว่าซึ้งไปกับหนัง แต่ที่ไหนได้ มัวแต่ดูผู้ชายนะยายเหม่ง
นี่ ขนาดรายการยังทำตัวเหมือนตัวจริงเหรอ
อ้าว
<laughs> เสียลุกหมดเลยละสิสาวแพร ก็เล่นชมพี่ติ๊กเขาออกนอกหน้าสเต็มข้อขนาดนั้น
ดูแต่ผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่คือมันซึ้งหนังเรื่องนี้ ขอคืนน้ำลายก่อน
ถ้าเกิดไม่ได้มาแบ่งพี่คืนมาถุย
ไม่คือหนังเรื่องนี้พี่แจ๊คซึ้งตรงที่ว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้หล่ออย่างนี้หรอกตัวจริงอ่ะ
อืม อืมอืม
คือเขาเนี่ยเห็นว่านางเอกเนี่ยไม่สบายเป็นโรคหัวใจอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เลยเขียนจดหมายจดหมายนึงเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะให้หัวใจนางเอก
อืม อืม
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือไม่ว่านางเอกจะอยู่ที่ไหนพอเป่าอีเสียงนกหวีดดังปิ๊ดแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็จะมาเลยไม่ว่าจะทำอริยบทอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับว่าเป็นปาฏิหาริย์หนึ่งที่เหมือนกับว่า
อืม
นึกถึงเรียกหาเขาก็มาหาเราเลย
โอ้ใช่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 ทั้งนั้นจริงๆแล้วอ่ะหมูตอนน่ะนอนป่วยหนักอยู่นะ
อืม ค่ะ อืม
กำลังใกล้จะตาย
อืม
ไม่รู้ไปโผล่แบบนั้นได้ยังไงอ่ะแล้วไปโผล่ซะหล่อเลยอ่ะ
อืมใช่ฉากเนี้ยหนูว่าเนี่ยทำให้หนูน้ำตาไหล
โอ้ ฉากที่เขามาหาตอนสุดท้ายแล้วมาเจอจดหมายเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ากำลังจะตาย
เปล่า
อ้าวน้ำตาไหลเรื่องอะไร
นี่เลยพี่แจ๊คดูเลยตอนนี้เลยตอนที่เขากำลังคีบวาซาบิเข้าปากนี่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหดันสูดหายใจเข้าไง
ฟึด
ปึ๊ดโอ้
น้ำตาไหล
ไหลเลยไหลเลยนี่ทางนี้เลย
ไหลเพราะของกินอีกแล้ว
วาซาบิ
ช่วงหนังชวนหิว
สนับสนุนโดยใหม่โออิชิคิคุชะชาเขียวญี่ปุ่นผสมเก๊กฮวย
ทาโกยากิกับเทมปุระเอาอะไร
อืมอะไรก็ได้ค่ะ
งั้นขอ เทมปุระปลาร้าไฮโซที่หนึ่งครับ
อะไรนะคะ
ผมล้อเล่นนะครับขอเทมปุระกุ้งล้วนนะครับแล้วก็ยำสาหร่ายกับเกี๊ยวซ่าครับ
ค่ะ
แค่นี้ก่อนละกัน
ได้
ฮะ
สั่งอะไรอ่ะ
ก็น้ำบอกว่าสั่งอะไรก็ได้ไง นี่เป็นอะไรเนี่ย นั่งเกรงอย่างกับปวดขี้
ก็หมูตอนบอกให้น้ำคิดว่าหมูตอนเป็นพี่เอกอะ น้ำก็ทำตัวไม่ถูกนี่เกรงจะแย่อยู่แล้ว
งั้นเอางี้น้ำ ตอนนี้นะน้ำลืมเรื่องพี่เอกไปให้หมดเลย ตอนนี้เรามีหน้าที่กิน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 แล้วก็เที่ยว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  โอเคไหม
พูดถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วไงคะ
แพรมีร้านอร่อยไหมรู้จักไหม
มีด้วยความอินเตอร์ของแพรเราเนี่ยนะคะด้วยความที่อาริกาโตะคิคุฮานามิอะไรอย่างนี้แพรได้หมด
แม่สรรพคุณมาเต็มขนาดนี้นี่ถ้าหน้าตาแกไม่ดีอีกนิดนี่ถือว่าบาแล้วนะยายเมง
เดี๋ยวให้พาไปค่ะ
อ๋อเหรอ
ให้
สไตล์ญี่ปุ่นได้หมด
โออิชิ
อ่ะให้เหรอเอามาดิ
ให้ ไม่ให้ไม่ให้แล้ว โออิชิ
เออเหรออ้าวนี่แล้วแพรเคยคิดไหมว่าเราคนให้ใจกันเขาไปให้กันยังไงเขาให้กันที่ไหนแล้วเขาให้ยังไงต้องมีขั้นตอนการให้ยังไงกันบ้าง
โออิชิ นั่นน่ะดิ
อยากรู้ไหม
อยาก
เดี๋ยววันนี้พาไปดูดีกว่าว่าเวลาพวกที่เขาให้ใจกันน่ะเขาให้ที่ไหน
ให้
ให้ยังไง แล้วให้แล้วเป็นยังไง วันนี้ให้กันทั้งรายการเลย
ให้ ให้
อ้าวเอามา
ให้ให้ มามามา
โอเคงั้นเรียกตรงว่าเดี๋ยวเราตามรอยเรื่องนี้เลย
ฮะ ค่ะ
คู่แท้ปาฏิหาริย์แต่
คู่แท้ปาฏิหาริย์ ฮะ
นี่ก่อนไปอ่ะ
อะไรพี่แบงค์อะไร
สดชื่นกันหน่อยดีกว่ามา
อ๋อ
สดชื่นกันหน่อยดีกว่าโออิชิคิวุชา
ใช่แล้ว
น้ำชาเขียวญี่ปุ่นผสมเก๊กฮวยจากธรรมชาติ
ค่ะ
อ่ะแชทความสดชื่นกันหน่อย
หอมหอม
สนับสนุนโดยใหม่โออิชิคิคุชะชาเขียวญี่ปุ่นผสมเก๊กฮวย
ฉันจะบอกเธอ คำคำนี้
I burned my bridges. We were with.
ช่วงหนังพาเที่ยว สนับสนุนโดยนิสสันอเมร่าใหม่อีโคคาร์4ประตูคันแรกของไทยความสุขที่กว้างขึ้น
เอาแล้วล่ะอย่างที่ได้บอกเอาไว้ว่าเราจะพาทุกคนมาดูว่าหัวใจเดี๋ยวเวลาเขาบริจาคไปแล้วเนี่ยเขามีบริจาคยังไงมีขั้นตอนยังไงเนี่ย
อืม วันนี้จะพามาเจอ
ถูกต้อง
ผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญ
เพราะว่าวัยรุ่นชอบบอกโหเรารักเธอนะเราให้ใจเธอนะเดี๋ยวไอ้คนที่ใจทั้งหลายเดี๋ยวดูว่าเวลาเขาให้ใจกันเขาให้ยังไงนะ
ไม่ใจว่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะเราอยู่กันบริเวณนี้ครับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนั่นเองนะครับง่ายๆก็มาที่ถนนอังรีดูนังนะครับผมแล้วก็ผ่านมาก็จะมีเนี่ยแหละนะฮะเข้ามามีสถานสภากาชาดไทยทั้งหมดอยู่ในนี้ครับและเรามาที่ชั้นนี้เพราะนี่คือส่วนหลักของการรับบริจาคอวัยวะทุกส่วนนะไม่ใช่หัวใจอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม อ๋อ
มากันครบเลยไตตับนู่นนี่นั่นนู่นมากันเพียบเลยล่ะ
โอ้
แต่ว่าตอนนี้ ติดต่อท่านผอ.ไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยดีกว่าว่าวิธีการถูกต้องวิธีการขั้นตอนเป็นยังไง
ค่ะโอ้ยได้คุยผู้เชี่ยวชาญ อ่า
<laughs> เผื่อแพ้อยากจะให้หัวใจพี่บ้าง
ไป เออ
มีอะไรเหรอครับหมอ
ผมคิดว่า คงถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องตัดสินใจ อาการของเธออาจจะดูดีไปอีกสักพัก แต่ในที่สุด เราก็ต้องหาหัวใจใหม่มาเปลี่ยนให้เธออยู่ดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับนะฮะสวัสดีนะครับอันนี้คือท่านผู้อำนวยการนะครับศูนย์รับบริจาคตรงนี้ต้องขอให้เนี่ยให้ท่านได้แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ ครับผมหมอวิสิต ฐิตวัฒน์นะฮะ
อ่า
ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย
ตรงนี้หน้าที่หลักของศูนย์ของเราคืออะไรครับ
อันแรกก็คือเราจะต้องรณรงค์นะฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้การศึกษาทุกอย่างให้มีคนแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะ ให้เพียงพอที่ใช้ภายในประเทศอันที่สองก็คือพอเราได้มาเนี่ยเราต้องจัดสรรอวัยวะอย่างเป็นธรรมเสมอภาคโดยไม่มีการซื้อขาย
ครับ ซึ่งตรงนี้ยากนะ
สำคัญมากยากมากยากมากนะฮะ
ยากมากยากมากคือต่อให้มีการซื้อขายแต่มีคนรออยู่เยอะเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ฉันไม่ได้นู่นนี่
ของมันขาดของมันขาดทั่วโลกนะยังไงยังไงอวัยวะเนี่ยไม่เพียงพอที่จะใช้
ครับ
ก็เพราะว่าต้องการอวัยวะเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แต่คนที่จะบริจาคมันอยู่แค่นี้เอง
มันอยู่เท่าเดิม
มันอยู่เท่าเดิมมันขึ้นก็ขึ้นช้ามากแต่คนรออย่างนี้เพราะว่าถ้าเขารู้คนนี้ไม่ตายคนนี้ไม่ตายคนนี้ตายอยู่มีชีวิตอยู่ดีใครๆก็อยากเปลี่ยนไม่มีใครอยากตายอันที่สามก็คืออวัยวะที่เราได้จากการบริจาคเนี่ยพยายามใช้ทุกอย่าง
ครับผม ครับ
อย่าทิ้งคนเนี้ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจบริจาค
ครับ
ญาติเขาตั้งใจบริจาคเขาบอกดวงตาเขาให้เขาทุกอย่างใช้เป็นประโยชน์แล้วคุณเอามาใช้อย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมผิดวัตถุประสงค์เขาด้วยแทนที่เขาได้ทำบุญเยอะๆอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำได้นิดเดียว
ครับ อ่า ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราพยายามอย่างยิ่งนี้แต่ในกระบวนการเนี่ยกว่าจะได้ถึงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
ใช่ครับใช่
มันก็คือนอกจากรณรงค์ให้ประชาชนแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์
อืม
เพราะว่าคนไข้ของเราเนี่ยเป็นคนไข้ที่เรียกมันใหม่สำหรับคุณนะว่า
ครับ
เสียชีวิตด้วยสมองตาย อันนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าชายนิทราคนละเรื่องเลยนะเพราะว่าอันนี้คือสมองก้านสมองเนี่ยสูญเสียการทำงานอย่างสิ้นเชิงและถาวรเพราะฉะนั้นคนไข้ไม่หายใจเอง
อ่าฮะ ครับ ครับ
คนไข้ดีฟโคม่าคือไม่รู้สึกตัวเลยนิดเดียวก็ไม่รู้สึก
อืม
แล้วก็ต้องอยู่ในเครื่องช่วยหายใจเพราะเขา
อืม
ก็จะไม่ไปเสียชีวิตตรงนู้นตรงนี้ต้องอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ ที่เขามีเครื่องช่วยหายใจ
อ๋อเท่านั้นถึงจะใช้ได้
เท่านั้นถูกต้องเพราะถ้าหยุดไปแล้วก็เขาหยุดหัวใจก็หยุดแต่เราต้องการหัวใจเขายังเต้น
โอ
เพราะอวัยวะทุกอวัยวะที่เอาไปเนี่ยต้อง
้
ได้รับออกซิเจนกับอาหารก็คือมีหัวใจเต้น
อย่างตลอดเวลา
วินาทีสุดท้ายที่หยิบเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะเอาไปล้างแล้วไปแช่เย็น
ไม่ใช่เสียชีวิตแล้วก็คือเอามาให้ทางศูนย์อ๋อค่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ฮะ
อย่างน้องสาวผมนี่เขาอยากจะบริจาคอวัยวะยังยุ่งยากไหมครับมาต้องมีขั้นตอนเลยต้องนัดอะไรไหม
ก็ง่าย ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วง่ายยิ่งง่ายใหญ่นะฮะก็คือมานั่งตรงนี้
ฮะ ครับ นั่งนี้เลย
แล้วก็เขียนใบแสดงความจำนงถ้าเข้าใจเรื่องถ้ายังไม่เข้าใจเราก็จะมีโบรชัวร์แบบนี้
ครับ อ๋อ
ให้อ่านข้างใน
ครับผม
นะให้อ่านจะมีรายละเอียด
ค่ะ
ครับ
ถ้ารู้แล้วเจตนามาแล้วจะต้องการบริจาคเราก็เซฟอันนี้ไว้หน่อยหนึ่งก็คือไม่ต้องให้ไปหรือถ้าจะเอาไปให้ที่บ้านก็ได้
อืม ครับผม
ก็เอาบัตรอันนี้ง่ายๆเซ็นอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเผื่อคนไม่ได้มาเนี่ยโทรศัพท์เราจะเห็นว่ามี5เครื่อง
นี่ ครับ
1666
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะบริจาคหัวใจหรืออวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 1666 เพื่อรับฟังข้อมูลและขอรับใบกรอกรายละเอียดจากทางศูนย์รับบริจาคได้ซึ่งท่านผอ.ท่านได้แอบกระซิบบอกเราไว้นะครับไม่แน่วันหนึ่งเราเองอาจจะเป็นคนที่ต้องการและรออวัยวะจากผู้ที่บริจาคอยู่ก็ได้
วันนี้ก็เรียกว่าได้ความรู้นะจากที่ยังไม่เคยคิดก็คิดขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะที่เหลือศึกษาต่อได้นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
1666
1666จำง่ายมาก
ค่ะ
ครับ
โทรมาสอบถามก่อนได้วิธีการเป็นยังไงบริจาคแล้วจะเป็นไงอะไรนู่นนี่นั่นโน่นเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญคอยตอบคำถามอยู่
ครับก็ขอให้ความมั่นใจ
ถูกต้อง
ครับ
นะว่าเราจะทำอย่างโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ท่านผอศูนย์นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวมีพี่เจ้าหน้าที่คอยพา ลิ้นหัวใจที่ท่านผอได้บอกไปว่าเดี๋ยวจะพาไปดู
ข้างบนฮะข้างบน
ข้างบนมีนะครับผมลิ้นหัวใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูลิ้นหัวใจดีกว่า
นี่ฮะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
ใจว่าใจมาก
น้ำเป่านกหวีดนี้ แล้วเราจะมาช่วย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราสัญญา
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำตามสัญญาที่เราให้ไว้กับน้ำได้หรือเปล่า เพราะเรากำลังจะตาย แต่เราจะพยายามให้ถึงที่สุด
แต่ตอนนี้เรามีพี่แอร์ค่ะ เป็นพยาบาลที่ดูแลในส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในส่วนนี้จะเป็นคลังลิ้นหัวใจจาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผู้บริจาคอวัยวะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าอาจจะสงสัยนะลิ้นหัวใจ
อืม
ยังไงเหมือนกับลิ้นหัวใจโลหะที่เอาไปเปลี่ยนให้เด็กหรือเปล่า
ค่ะ
หรือให้คนไข้หรือเปล่า
อืม หรือคือเป็นเหมือนลิ้นเราหรือเปล่าแห่อย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้อาจจะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยคนไข้ที่เขาบริจาคอวัยวะมาเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้นำหัวใจไปใช้
อืม
นะคะ เนื่องจากว่าไม่มีผู้รอรับที่ตรงกันนะคะ
ครับเหมาะ อืม
แล้วการที่จะทิ้งไปก็สูญเปล่า
ค่ะ
ครับ
เรายังสามารถนำหัวใจที่บริจาคอันนี้นะคะมาจัดเก็บเป็นลิ้นหัวใจได้
อ๋อ
นะคะโดยที่ หัวใจคนเราทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ลิ้น
ครับผม
นะคะ ลิ้นหัวใจที่เราจัดเก็บเนี่ยก็คือลิ้นหัวใจจากเส้นเลือดแดงใหญ่
ค่ะ
อ๋อในห้องนี้ผมดูอะไรได้บ้างครับพี่ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญเข้ามาด้านใน
อ๋อ อ๋อ
ด้านในห้องของเราเนี่ยจะเป็นห้องคลีนรูม
ครับ
ก็คือห้องที่สะอาดปราศจากเชื้อนะคะ โดยการที่เวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ
ใส่ชุดที่เป็นผ้าที่ใช้สำหรับห้องคลีนรูม เมื่อเราได้รับหัวใจที่บริจาคมาจากผู้บริจาคอวัยวะ
อืม
เราก็จะนำหัวใจเนี่ยค่ะมาเลาะเอาลิ้นหัวใจออกมา
อืม
แต่วันนี้เพลินไม่มีพี่ทำเสร็จไปแล้วเมื่อเช้านี้
อืม ดีเลยครับผม
นะคะแต่เราจะเลาะในห้องด้านใน
<laughs> ครับ
นะคะ เมื่อเราเลาะแยกเอาลิ้นหัวใจทั้งสองลิ้นออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำลิ้นหัวใจนี้ไปแช่ไว้ในน้ำยาปฏิชีวนะ
อื
นะคะเพื่อทำการเหมือนฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ม เก็บรักษา อืม
เพราะเราจะต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนไข้
อืม
แม่คุณผู้ชมครับ ที่นี่เขาให้ใจกันจริงๆเลยนะครับ ต้องขอย้ำกันอีกทีนะครับว่า เพียงแค่คุณผู้ชมโทรมาที่ 1666 ก็สามารถเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วละครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ศูนย์ และพี่แอร์พยาบาลสุดสวย ที่ทำให้เราได้เข้าใจ และรู้ซึ้งถึงให้ใจกันจริง ๆ ด้วยแหละครับเฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นกันเลยนะโอ้ยรีบเถอะหิว สนับสนุนโดยนิสสันอเมร่าใหม่ อีโคคาร์4ประตูคันแรกของไทย ความสุขที่กว้างขึ้น
ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เ
I burned my bridges. We were
ช่วงหนังพาชิม สนับสนุนโดยมาม่ารสโปรดเดอะสตาร์แล้วมาม่ารสไหนรสโปรดของคุณ
วันนี้พามากินอะไรอะตกลง
เอาอาหารญี่ปุ่นไง
ร้านที่ไหนอะ
นี่ไง โอฮาโย
เอาข้างหลังเนี่ยเหรอ
โอฮาโย
โอฮาโย เป็นชื่อของคนญี่ปุ่นหรือเปล่า
แค่เสียงดังอ่ะ
เอาเหรอ
วันนี้ไม่สบายอยู่เบาก็ได้ทะนุถนอมน้องหน่อย
มาได้เดี๋ยวเป่ากระหม่อม
ไม่ต้อง
ฉวยโอกาสตลอดเลยนะแจ็ค
เอา
เร็วเร็วเร็วอ่ะ
แล้วไงด้านในอ่ะอาหารญี่ปุ่นนะ
ไปค่ะ
สดสดใหม่ใหม่
น้ำตาไหลเลยทีเดียว
อยากกินน้ำตาไหลเลยอ่ะแต่ก่อนจะกินขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราในช่วงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมาม่ารสโปรดเดอะสตาร์และมาม่ารสไหนรสโปรดของคุณนะครับตอนนี้ด้านในพร้อมอยู่แล้วแน่นอนเพราะเห็นได้ข่าวว่าโทรนัดเจ้าของร้านไว้
ถูกต้องทีมงานเราเยี่ยมมาก จัดให้เราเลย
ฮะ พี่ว่าไม่ต้องรีบดีกว่าเราจะได้กินอาหารที่เขาเน้น
นี่ไงคือไปแล้ว
ตอนทำอะไรเลยดิ ชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
แบบไหนก็ได้
เฮ้ยมาแบบไหนก็ได้ไอ้แมวเป็นเมียแล้วจะเสียใจ คิดในดีแบบไหนอะ
เนี้ย
โอ้ยอิจฉาแกน้ำไม่ต้องหนุ่มมาหลง เฮ้ยน้ำพี่เอกมาว่ะ ชวนกินข้าวเลยนะอย่าลืมชวนเที่ยวเลยชวนเที่ยวชวนเลยชวนเลย
น้ำ
พี่เอกรูปหล่อคะวันอาทิตย์นี้ไปทานข้าวกันไหมคะ
อาริกาโตว้าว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 มาถึงกันสักทีกับร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงลือเรื่องเล่าอ้างว่าถูกทั้งปากถูกทั้งราคาโอไฮโยร้านนี้เองเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ
ทานบ่อยไหมก็มาทานบ่อยครับผม
ก็บ่อยครับทางกลับบ้านพอดี
มาทานบ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ
ก็ชอบพวกเกี๊ยวซ่าย่าง
ดากอนโรครับ
ชอบทาโกยากิค่ะ
หัวปลาแซลมอนค่ะ
อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง
ราคาก็ไม่แพง
ก็รสชาติราคาไม่แพงมาก
ก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ
แน่นอนครับการตามรอยภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องมีเรื่องราวของอาหารญี่ปุ่นแล้ววันนี้ครับพามาถึงร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเขามีคอนเซ็ปต์ด้วย
ยังไงคะ
คอนเซ็ปต์ยังไงก็ต้องถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับนั่งอยู่ข้างผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะพี่ตู่นะคะสาริดาอิโนชิตะค่ะ
พี่ตู่ครับพูดถึงร้านอาหารของเราหน่อยดีกว่านะครับชื่อร้าน
ชื่อร้านอาหารญี่ปุ่นโอไฮโยค่ะ
โอไฮโยดูจากเมนูแล้วเนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นนะผมว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบฟิวชั่นเป็นประยุกต์ให้เข้ากับลิ้นของคนไทยนี่พี่ตู่ทำเองหรือยังไงครับเนี่ย
คิดเมนูเอง
คือเมนูทั้งหมดในร้านเนี่ยแฟนที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนคิดนะคะเพราะว่า คุณโยเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ชอบทำอาหารชอบทำกับข้าว
พูดถึงเมนูแรกอยากจะแนะนำเมนูอะไรดีครับ
จะเป็นเมนูตัวนี้นะคะ Dragon Roll ค่ะ
เป็นไฮไลท์ของร้าน
เป็นไฮไลท์ของร้านแทบทุกโต๊ะที่มาทานที่ร้านเราจะต้องสั่งชิมข้างในไส้ก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอดค่ะปูอัดแล้วก็ไข่หวานซึ่งมันจะผสมกันแล้วลงตัว
ต่อมานอกจาก Dragon Roll แล้วยังมีอย่างอื่นอีกครับ
ตัวนี้เกี๊ยวซ่านะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะทำเองทั้งแป้งทั้งไส้นะคะ
อ๋อไม่ได้ว่าไปซื้อมาเป็นกล่องๆแช่แข็งอะไรนี่ต้องอ๋อถ้าได้กิน
ไส้จะเยอะมากอัดมาเต็ม
เพราะว่าชิ้นนี่ใหญ่กว่าที่อื่นนะฮะใหญ่กว่าสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติต้องมากินที่ร้านนี้เท่านั้นต่อมาครับจานต่อมา
อันนี้จะเป็นยำแซลมอนนะคะ
นี่ไงนี่ถึงบอกว่าอันนี้คือจานประยุกต์คือถ้าเป็นญี่ปุ่นเพียวๆมาเขาก็จะกินกับโชยุนะวาซาบิโชยุใช่ไหมก็กินไปจานต่อมาครับ
ต่อด้วยปลาดิบก่อนนะคะของเราก็จะเป็นซาชิมิรวมนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยของเราเนี่ยจะไม่ได้ลงปลาดิบที่หลากหลายนะคะปลาเราจะลงแค่แซลมอนกับซาบะดองแค่นั้นเพราะว่าเน้นให้สดขายทุกวันเพราะว่าของเราไม่ได้อยู่ในห้างลูกค้าเราไม่ได้เยอะมาก แต่ของเราหมดทุกวัน
แต่สดทุกวันหมดทุกวัน ก็ยังจะได้กินนะฮะคุณภาพของซาซิมินะฮะของที่นี่นะครับผม
แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ส่วนผสมนี่ทำเองหมด
นะ
ฮะ
นี่เป็นยากิโซบะนะคะค่ะตัวนี้เด่นที่ซอสนะคะซอสผัดอะไรของร้านเราทำเองสูตรพิเศษ
เป็นสูตรพิเศษของร้าน
หาซื้อไม่ได้อันนี้จะเป็นอุด้งต้มยำค่ะ
เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบต้มยำแบบของไทยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของตะไคร้ข่าใบมะกรูดเนี่ยก็จะแน่นอยู่ในนี้
ค่ะ
พ่อซอสสูตรพิเศษกลมกล่อม
ใช่ซอสสูตรพิเศษ
ต้องสั่งจานนี้บอกเลยต้องสั่งต่อมา
อุ้ยเห็นแล้วยั่วต่อมหิวซะจริงๆว่าแล้วสองพิธีกรจอมหิวของเราก็เริ่มหยิบตะเกียบคีบอาหารเข้าปากกันเลยอุ้ยยำแซลมอนท่าทางจะแซ่บน่าดูนะครับ
น้ำจิ้มแซ่บ
แซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บปลาสดเนี่ยถึงบอกว่านี่คือจิ๊ดจ๊าดมากจิ๊ดจ๊าดมากต้องมากิน รู้เลยรู้เลยต่อมา
เกี๊ยวซ่าดิ
เมนูต่อมาก็คือเกี๊ยวซ่าชิ้นโตๆที่ทางร้านใส่ใจทำเองกับมือไม่ได้ไปซื้อของสำเร็จรูปมาขาย ใส่ใจกันขนาดนี้อร่อยชัวร์
หอมงา แล้วก็กลมกล่อมด้วยไส้ข้างใน
จะกรุบกรอบ
อ่ะโอเคงานพี่ตู่ย้ำอีกทีครับว่าโอไฮโอของเราเนี่ยนะครับ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ร้านเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ถึง 4 ทุ่มทุกวันค่ะ หยุดวันอังคารที่ 3 ของเดือนนะคะ อังคารสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนะคะค่ะ ร้านอยู่ถนนลาดพร้าววังหินตรงข้ามกับโลตัสวังหินค่ะ อยู่ในวังหินพลาซ่า
ทางมานี่สะดวกสบายนะครับผมว่าเส้นนี้ไม่ค่อยติดอยู่แล้ววังหิน
แล้วก็หน้าร้านก็มีที่จอดรถกว้าง
ไม่ต้องเดินไกลมาจอดปั๊บกินได้เลยใครที่สนใจอยากจะมากลัวงงสอบถาม เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ที่หน้าจอนี้ก็แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมก็มาได้เลยทีเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยผมต้องมอบเครื่องการันตีความอร่อยตามสไตล์ครัวตัว M ก่อนนะครับ แจ็คและแพรได้มาชิมที่นี่ก็ต้องยืนยันความอร่อยด้วยการมอบประกาศนียบัตรครับว่าโอไฮโอของเขาเนี่ยตัวจริงเย้
เริ่มบรรเลงเพลงตะเกียบกันแล้วล่ะครับ ทั้งในแจ็คและน้องแพร ทั้งเมนูเส้น เมนูข้าว และเมนูขึ้นชื่อต่างๆของทางร้าน มันช่างยั่วน้ำลายซะเหลือเกิน คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลิ้มลองอาหารญี่ปุ่น ที่ประยุกต์ให้เข้ากับรสลิ้นของคนไทยแล้วล่ะก็ อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้ โอไฮโอ ร้านนี้รับรอง สนับสนุนโดยมาม่ารสโปรดเดอะสตาร์แล้วมาม่ารสไหนรสโปรดของคุณ
ได้มากินอาหารญี่ปุ่นแบบน้ำตาไหลว่าทั้งหมดเนี้ยมัน ราคาพี่จ่ายแทนได้พี่แบบหล่อเลยอ่ะ
คือว่าราคาย่อมเยาไงอย่างที่บอก
นะฮะ
คือแล้วคุณภาพอาหารเขาก็คุณภาพที่เกรดดี
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ครับก็เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความตามสไตล์ครัวตัว M ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งเรื่องราวของอาหาร
ถูกต้อง
ที่ต้องบอกว่าตามสไตล์เพราะว่าตามหน้าตาของเรามันต้องกินเตอร์แบบนี้
อ๋อใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็รวมถึงพาไปดูครับว่าคนที่เขาให้ใจกันเนี่ยเขาให้ยังไงให้ที่ไหน
เฮ้ยแต่วันนี้นี่คือเราแน่นมากๆเลยนะเราได้ไปดูในสถานที่ที่แบบเขาไม่ค่อยเปิดให้ดูเท่าไหร่นะ
ถูกต้องสาระความรู้ถือว่าเป็นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นมาม่ารสโปรดเดอะสตาร์และมาม่ารสไหนรสโปรดของคุณ
ขอขอบคุณนะคะไทยประกันชีวิตนะคะดูแลชีวิตคนไทยค่ะ
วันนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนอย่าลืมครับติดตามคราวหน้าว่าครัวตัว M จะพาไปตามติด location ภาพยนตร์เรื่องอะไรพาไปตามติดอาหารเมนูไหน
ใช่แล้ว
นี่แหละต้องรายการของเราครัวตัว M วันนี้แจ็คไรเดอร์และแพรหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่มีวันที่ใจฉันจะหมุนตามสักที จะคงรอแต่เธอเสมอไป รอให้ใจได้ใกล้สักทีฉันจะบอกเธอ คำคำนี้